สวัสดีครับ วันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านมาร่วมย้อนรอยชมสถานที่ที่มีการขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุนาดูนกันครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลนาดูนอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม โบราณสถานแห่งนี้สร้างขึ้นร่วมกับสมัยทวารวดี ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากเมืองโบราณ นครจำปาสีออกมาทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ ในปีพุทธศักราช 2522 กรมศิลปากร และราษฎรในตำบลนาดูนได้ขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุจากเนินดินที่เป็นซากโบราณสถาน ในบริเวณที่นาของนายทองดี ปวภูตา ราชบ้านนาดูน โบราณสถานแห่งนี้มีการลักลอบขุดค้นกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาสิ่งของมีค่าและพระพิมพ์ดินเผา ต่อมานายบุญจันทร์ เกษแสนศรีนักการภารโรงสำนักที่ดินอำเภอนาดูน ได้ขุดค้นพบสถูปพระบรมสารีริกธาตุมีสันฐานดังเกล็ดแก้วประดิษฐานในพระอบสามชั้นซ้อนกันเรียงตามลำดับ และบรรจุอยู่ในสถูปจำลองอีกชั้นหนึ่ง เป็นสถูปโลหะทรงกลมสูง 24.4 เซนติเมตร ถอดออกเป็นสองส่วน ส่วนยอดสูง 12.3 เซนติเมตร ส่วนองค์สถูปสูง 12.1 เซนติเมตร รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของศิลปะโบราณวัตถุเหล่านี้ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างพระธาตุนาดูนขึ้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ โดยตั้งอยู่ที่โคกดอนเค็ง ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากสถานที่ขุดพบออกมาทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ แอดมินจึงอยากเชิญชวนสาธุชนทุกท่านมาร่วมสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุกันให้เยอะๆนะครับ